Do you want to know? Well, I've been thinking about
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นูจะพามาทำ Shakshuka นะคะ เป็นอาหารอาหรับนะคะเพื่อนๆส่วนประกอบของนูก็จะเป็นเนื้อนะคะ แล้วก็พริกบดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีมะเขือเทศบด แล้วหอมหัวใหญ่ซอยนะคะ แล้วก็พริกหยวกนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวมาทำกันนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หนูจะเอาหอมหัวใหญ่ลงไปผัดก่อนนะคะ หนูจะใส่เนยนะคะเพื่อนๆ กระเด็นนะคะ ผัดหอมหัวใหญ่กับเนยนะคะเพื่อนๆ ก็พริกหยวกลงไปเลยค่ะ ถ้าจะเยอะเกินนะคะ หนูจะใส่แค่ครึ่งเดียวเนาะนะคะเพื่อนๆ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนคิดว่ามันสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ จากนั้นหนูก็จะใส่เนื้อลงไปเลยค่ะ เป็นเนื้อบดนะคะเพื่อนๆ จากนั้นเราใส่ มะเขือเทศบดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ มะเขือเทศนะคะที่โนไปปั่นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันเลยนะคะเพื่อนๆ เกลือค่ะเพื่อนๆ แล้วก็พริกบดนะคะ แล้วหนูก็จะใส่ผงรสดีค่ะ ผงรสดีค่ะเพื่อนๆ ซอสมะเขือเทศค่ะ เราจะปล่อยให้แห้งสักพักนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองชิมรสชาติดูนะคะ ว่ามันได้ที่หรือยังเนาะนะคะ เอาตามที่เราชอบเนาะนะคะเพื่อนๆ เราก็รอให้เนื้อมันเปื่อยหน่อยนะคะ ค่ะ พอสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ไข่นะคะเพื่อนๆ ใส่ไข่เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาไว้สักพักนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้ไข่แดงมัน สุกนิดนึงนะคะ ก็ไม่ต้องสุกเยอะนะคะ เราต้องการให้ไข่แดงมันแค่ ไข่ขาวสุกนะคะ แล้วก็ไข่แดงก็ยังเยิ้มๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ก็ปิดไฟได้เลยนะคะเพื่อนๆ ปิดไฟแล้วเราก็โรยผักชีลงไปเลยค่ะ โอเค ไปตักเสิร์ฟกันได้เลยค่ะเพื่อนๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะเพื่อนๆ ก็เข้ากันมากเลยค่ะ เยิ้มๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ค่ะ